นี่เครือมันมะพร้าวค่ะ นี่มามันมะพร้าวเครือมันมะพร้าว อันนี้เครือมันมะพร้าวนี่ เครือมันมะพร้าวนี่ก็คือปลูกนี่ละปีที่สองนี่ได้หาบคู่หนึ่งได้ค่ะได้หาบคู่หนึ่ง นี่ได้หาบเป็นหาบคู่ค่ะ พี่น้องค่ะนี่ เพราะว่าหมองนี้ดินเพิ่นจะล่มจะหยังเนาะนี่แล้วพี่พรก็เกิดอยู่แถวนี้ค่ะ มันไข่มันไข่ค่ะ มันไข่อันนั้นก็มันสาคูนั่นก็มันสาคูพี่น้องค่ะพาพี่พาน้องมาชม มันสาคูคู่มือนี่เขาว่าใครกิน มะพร้าวเป็นลูกเนาะเขากินมะพร้าวไปแกงแต่ว่าทางบ่มีผู้ใดมาเอาลงให้แล้วพี่พรว่าจะเอาไว้ต้นเดียวทั้งพุ่นว่าจะเอาไว้ต้นเดียวกกเดียวกับพ่อบ่ต้องเอาไว้หลายเพราะว่าช่วงนี้ กับมาเคลียร์มาขวดมาเคลียร์เฮ็ดเป็นหม่องเป็นหม่องนอนเนาะ เป็นหม่องนอนนี่ทีละสบายสบายเพิ่น มันสาคูนี่ถ้าเอาจักหน่อยนี่แต่ว่าถ้าเวลาเพิ่นเท่าเครือออกมานี่ เป็นเดินใหญ่ได้พี่น้องค่ะ เป็นเดินใหญ่ มันค่ะ ในเรื่องของมันค่ะนี่ป้าอันนั้นขุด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 ไว้นี่ขุดแปลงขุดไว้สะไว้ให้ดินลมนี่จะขุดไว้แถวนี่ถ้าเสเพิ่นเกิดเนาะ ให้เพิ่นเนาะนี่ให้เครือเพิ่นเท่าขึ้นนี่ให้เถาวันเพิ่นเครือเอาเท่าขึ้นนี่เท่าขึ้นต้นมะพร้าวนี่ต้นมะพร้าวใหญ่นี่มะพร้าวนี่มะพร้าวนี่คั่นน้ำค่ะกันกับมาเคลียร์มาขวดมาเคลียร์เฮ็ดเป็นหม่องเป็นหม่องนอนเนาะ เป็นหม่องนอนนี่ทีละสบายสบายเพิ่น มันสาคูนี่ถ้าเอาจักหน่อยนี่ขอบคุณในการรับชมนะคะ ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ได้หาบคู่หนึ่งได้ค่ะได้หาบคู่หนึ่ง นี่ได้หาบเป็นหาบคู่ค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ เพราะว่าหมองนี้ดินเพิ่นจะล่มจะหยังเนาะนี่แล้วพี่พรกับกะทินี่มะพร้าวคั้นเอากะทิเนาะค่ะเฮ็ดข้าวต้มขนม นี่มะพร้าวเดี๋ยวมันมะพร้าวน้ำหอมเลยพี่น้องค่ะต้นใหญ่ละค่ะปลูกนี่4 ปีนี่ได้หาบคู่หนึ่งได้ค่ะได้หาบคู่หนึ่ง นี่ได้หาบเป็นหาบคู่ค่ะ พี่น้องค่ะ นี่ เพราะว่าหมองนี้ดินเพิ่นจะล่มจะหยังเนาะนี่แล้วพี่พรกับคู่มือนี่เขาว่าใครกิน มะพร้าวเป็นลูกเนาะเขากินมะพร้าวกะทินี่มะพร้าวคั้นเอากะทิเนาะค่ะเฮ็ดข้าวต้มขนม นี่มะพร้าวเดี๋ยวมันมะพร้าวน้ำหอมเลยพี่น้องค่ะต้นใหญ่ละค่ะปลูกนี่4 ปีปีหน้าเพิ่นจะออกเต็มเลยพี่น้องค่ะนี่เพิ่นจะออกใหญ่เขาเป็นหนาปื๊ดเลยนี่ปีหน้าเนาะปีนี้เพิ่นก็กำลังเอามาปลูกใหม่เอามาปลูกใหม่เพิ่นกำลังซ้ำนี่เนาะค่ะ สามตัวนี้กำลังปงขึ้น สี่ตัวพุ่นตัวสี่ตัวพุ่น นี่ห้า อันนี่เครือมันมะพร้าวค่ะ นี่มามันมะพร้าวเครือมันมะพร้าว อันนี้เครือมันมะพร้าวนี่ เครือมันมะพร้าวนี่ก็คือปลูกนี่ละปีที่สองพี่พ่อน้องมาเบิงแล้วพี่พ่อเอามาปลูกไว้นี่อีกหมองหนึ่ง อันเพิ่นกำลังเกิด บ่ปลูกหลายหลายค่ะอยู่แถวนี้บ่เกิดบ่ปลูกหลายนี่มันนี่ ปลูก มี สามหลุมสี่หลุมมีสี่หลุมหนึ่งหลุมหนึ่งสองหลุมขอบคุณในการรับชมนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยค่ะสวัสดีค่ะ สามตัวนี้กำลังปงขึ้น สี่ตัวพุ่นตัวสี่ตัวพุ่น นี่ห้า อันนี่มันนี่ ปลูก มี สามหลุมสี่หลุมมีสี่หลุมหนึ่งหลุมหนึ่งสองหลุมแต่ว่าถ้าเวลาเพิ่นเท่าเครือออกมานี่ เป็นเดินใหญ่ได้พี่น้องค่ะเป็นเดินใหญ่ มันค่ะในเรื่องของมันค่ะนี่ ขอบคุณในการรับชมนะคะขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยค่ะสวัสดีค่ะ หลุมอยู่นี่เนาะมันไข่ค่ะพี่น้องค่ะมันไข่ปลูกไว้ซ้ำนี่เนาะเดือนนี้นี่มันนี่ ปลูก มี สามหลุมสี่หลุมมีสี่หลุมหนึ่ง หลุมหนึ่งสองหลุมแต่ว่าถ้าเวลาเพิ่นเท่าเครือออกมานี่ เป็นเดินใหญ่ได้พี่น้องค่ะเป็นเดินใหญ่ มันค่ะในเรื่องของมันค่ะนี่ เนาะนี่ให้เครือเพิ่นเท่าขึ้นนี่ให้เถาวัลย์เพิ่นเครือเอาเท่าขึ้นนี่เท่าขึ้นต้นมะพร้าวนี่ต้นมะพร้าวใหญ่นี่มะพร้าวนี่มะพร้าวนี่คั่นน้ำค่ะกันไปแกงแต่ว่าทางบ่มีผู้ใดมาเอาลงให้แล้วพี่พรว่าจะเอาไว้ต้นเดียวทั้งพุ่นว่าจะเอาไว้ต้นเดียวกกเดียวกับพ่อบ่ต้องเอาไว้หลายเพราะว่าช่วงนี้ นี่ที่นี่เพิ่นจะออกไปได้แพร่ออกไปเต็มเด้อพี่น้องค่ะคันเพิ่นออกเต็มนี่นะบ่ ได้ สองกระตาใหญ่ๆเด้อพี่น้องค่ะนี่เนาะนี่ให้เครือเพิ่นเท่าขึ้นนี่ให้เถาวัลย์เพิ่นเครือเอาเท่าขึ้นนี่เท่าขึ้นต้นมะพร้าวนี่ต้นมะพร้าวใหญ่นี่มะพร้าวนี่มะพร้าวนี่คั่นน้ำค่ะกันนี่มันนี่ ปลูก มี สามหลุมสี่หลุมมีสี่หลุมหนึ่ง หลุมหนึ่งสองหลุมปีแล้วนี่4 ปีได้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องคะว่าจะให้เข้าเจ้ามาเอาไปเฮ็ด ไอ้นั่นนะ แกงค่ะแกง เกิดอยู่แถวนี้ค่ะมันไข่มันไข่ค่ะมันไข่อันนั้นก็มันสาคูนั่นก็มันสาคูพี่น้องค่ะพาพี่พาน้องมาชม มันสาคูกะทินี่มะพร้าวคั้นเอากะทิเนาะค่ะเฮ็ดข้าวต้มขนม นี่มะพร้าวเดี๋ยวมันมะพร้าวน้ำหอมเลยพี่น้องค่ะต้นใหญ่ละค่ะปลูกนี่4 ปี <coughs> กำลังได้ซ้ำนี่ค่ะ อันนี้ผ้ามาเบิงอันนี้อีกค่ะ มาเบิงอีกนี่ก็มัน อันนี้ก็มันเครือมันเหมือนกันนะคะนี่เครือมันนี่เนาะนี่ให้เครือเพิ่นเท่าขึ้นนี่ให้เถาวัลย์เพิ่นเครือเอาเท่าขึ้นนี่เท่าขึ้นต้นมะพร้าวนี่ต้นมะพร้าวใหญ่นี่มะพร้าวนี่มะพร้าวนี่คั่นน้ำค่ะกันไปแกงแต่ว่าทางบ่มีผู้ใดมาเอาลงให้แล้วพี่พรว่าจะเอาไว้ต้นเดียวทั้งพุ่นว่าจะเอาไว้ต้นเดียวกกเดียวกับพ่อบ่ต้องเอาไว้หลายเพราะว่าช่วงนี้ ปีหน้าเพิ่นจะออกเต็มเลยพี่น้องค่ะนี่เพิ่นจะออกใหญ่เขาเป็นหนาปืดเลยนี่ปีหน้าเนาะปีนี้เพิ่นก็กำลังเอามาปลูกใหม่เอามาปลูกใหม่เพิ่นกำลังซ้ำนี่เนาะค่ะป้าอันนั้นขุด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 ไว้นี่ขุดแปลงขุดไว้สะไว้ให้ดินลมนี่จะขุดไว้แถวนี้ก็เสเพิ่นเกิดเนาะ ให้นี่มันนี่ ปลูก มี สามหลุมสี่หลุมมีสี่หลุมหนึ่ง หลุมหนึ่งสองหลุมนี่ได้หาบคู่หนึ่งได้ค่ะได้หาบคู่หนึ่ง นี่ได้หาบเป็นหาบคู่ค่ะพี่น้องค่ะนี่เพราะว่าหมองนี้ดินเพิ่นจะล่มจะหยังเนาะนี่แล้วพี่พรก็กลับมาเคลียร์มาขวดมาเคลียร์เฮ็ดเป็นหมองเป็นหมองนอนเนาะ เป็นหมองนอนนี่ที่ละสบายสบายเพิ่น มันสาคูนี่ถ้าเอาจักหน่อยนี่ของพี่น้องค่ะปลูกปีกายนี่เพิ่นก็หัวใหญ่แหละแต่ละพี่พรก็บ่ทันได้ขุดกินปีหน้าเพิ่นจะออกเต็มเลยพี่น้องค่ะนี่เพิ่นจะออกใหญ่เขาเป็นหนาปืดเลยนี่ปีหน้าเนาะปีนี้เพิ่นก็กำลังเอามาปลูกใหม่เอามาปลูกใหม่เพิ่นกำลังซ้ำนี่เนาะค่ะป้าอันนั้นขุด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 ไว้นี่ขุดแปลงขุดไว้สะไว้ให้ดินลมนี่จะขุดไว้แถวนี้ก็เสเพิ่นเกิดเนาะ ให้ปีแล้วนี่4 ปีได้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องคะว่าจะให้เข้าเจ้ามาเอาไปเฮ็ด ไอ้นั่นนะ แกงค่ะแกง ปีแล้วนี่4 ปีได้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องคะว่าจะให้เข้าเจ้ามาเอาไปเฮ็ด ไอ้นั่นนะ แกงค่ะแกง ไปแกงแต่ว่าทางบ่มีผู้ใดมาเอาลงให้แล้วพี่พรว่าจะเอาไว้ต้นเดียวทั้งพุ่นว่าจะเอาไว้ต้นเดียวกกเดียวกับพ่อบ่ต้องเอาไว้หลายเพราะว่าช่วงนี้ ปีแล้วนี่4 ปีได้ซ้ำนี่เนาะพี่น้องคะว่าจะให้เข้าเจ้ามาเอาไปเฮ็ด ไอ้นั่นนะ แกงค่ะแกง กับมาเคลียร์มาขวดมาเคลียร์เฮ็ดเป็นหมองเป็นหมองนอนเนาะ เป็นหมองนอนนี่ที่ละสบายสบายเพิ่น มันสาคูนี่ถ้าเอาจักหน่อยนี่ พี่พ่อน้องมาเบิง แล้วพี่พ่อเอามาปลูกไว้นี่อีกหมองหนึ่ง อันเพิ่นกำลังเกิด บ่ปลูกหลายหลายค่ะอยู่แถวนี้บ่เกิดบ่ปลูกหลาย สามตัวนี้กำลังปงขึ้น สี่ตัวพุ่นตัวสี่ตัวพุ่น นี่ห้า อันป้าอันนั้นขุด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 ไว้นี่ขุดแปลงขุดไว้สะไว้ให้ดินลมนี่จะขุดไว้แถวนี้ก็เสเพิ่นเกิดเนาะ ให้เพิ่นนี่ได้หาบคู่หนึ่งได้ค่ะได้หาบคู่หนึ่ง นี่ได้หาบเป็นหาบคู่ค่ะพี่น้องค่ะนี่เพราะว่าหมองนี้ดินเพิ่นจะล่มจะหยังเนาะนี่แล้วพี่พรก็ <coughs> กำลังได้ซ้ำนี่ค่ะ อันนี้ผ้ามาเบิงอันนี้อีกค่ะ มาเบิงอีกนี่ก็มัน อันนี้ก็มันเครือมันเหมือนกันนะคะนี่เครือมันนี่กับมันไข่เนาะเบิงที่ละห้อยไก่มาเคลียร์ ห้อยไก่เพิ่นห่อนคู่มือนี่เขาว่าใครกิน มะพร้าวเป็นลูกเนาะเขากินมะพร้าว กะทิกล่องเขากินกะทิกล่องเนาะพี่น้องเนาะแล้ว หาผู้ใดอยากผู้ใดอันนี้ก็มาเด้อมาฟันเอา มาฟันลงมาฟันลงเอาไปแกงนี่แซ่บนี่ได้หาบคู่หนึ่งได้ค่ะได้หาบคู่หนึ่ง นี่ได้หาบเป็นหาบคู่ค่ะ พี่น้องค่ะนี่ เพราะว่าหมองนี้ดินเพิ่นจะล่มจะหยังเนาะ นี่แล้วพี่พรกับพี่นาเพิ่นจะออกเต็มเลยพี่น้องค่ะนี่เพิ่นจะออกใหญ่เขาเป็นนาปืดเลยนี่พี่นาเนาะปีนี้เพิ่นก็กำลังเอามาปลูกใหม่เอามาปลูกใหม่เพิ่นกำลังซ้ำนี่เนาะ ค่ะ แต่ว่าถ้าเวลาเพิ่นเท่าเครือออกมานี่ เป็นเดินใหญ่ได้พี่น้องค่ะ เป็นเดินใหญ่ มันค่ะ ในเรื่องของมันค่ะนี่ ต้มด้วยพี่น้องค่ะก็ฝากไว้เบิ่ง น้องโคนะพี่แน่ถ้าเจอก็อย่าลืมกดหัวใจและคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นะคะ ฝากช่องระพีพรพื้นผาด้วยนะคะเนาะนี่ให้เครือเพิ่นเท่าขึ้นนี่ให้เถาวันเพิ่นเครือเอาเท่าขึ้นนี่เท่าขึ้นต้นมะพร้าวนี่ต้นมะพร้าวใหญ่นี่มะพร้าวนี่มะพร้าวนี่คั่นน้ำค่ะคั่นเขา กะทิกล่องเขากินกะทิกล่องเนาะพี่น้องเนาะแล้ว หาผู้ใดอยากผู้ใดอันนี้ก็มาเด้อมาฟันเอา มาฟันลงมาฟันลงเอาไปแกงนี่แซ่บนี่มันนี่ ปลูก มี สามหลุมสี่หลุมมีสี่หลุมหนึ่ง หลุม